ทรงครองราชย์ดูแลการปกครอง ทรงตักเตือนปรองดองสั่งสอน ทรงส่งเสริมสนับสนุนพสกนิกร เอื้ออาทรดับร้อนผ่อนให้เย็น ทรงเป็นมิ่งและขวัญกำลังใจ ทรงเผยแพร่เกียรติไทยให้รู้เห็น กลางเหนือใต้ออกตกไม่วายเว้น ไทยร่มเย็นเป็นสุขทุกสมัย ขอเดชะพระสยามเทวาธิราช ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย ดลบันดาลให้ล้นเกล้าชาวไทย ศูนย์รวมใจยิ่งใหญ่ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายสุวิทย์ สุบงกต ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ ในนามข้าราชการพ่อค้าประชาชน ชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ทุกหมู่เหล่า